ช่วง อป.มช.คุยข่าว
ครับช่วงอปมชคุยข่าววันนี้ข่าวสาร มีอะไรบ้างครับคุณกัญญาพัฒน์ครับ
ค่ะเรื่องแรกเลยนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเตรียมจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 นะคะนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้เปิดเผยว่าจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน สุพรรณบุรีและก็ส่วนราชการอำเภอทุกอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนนะคะก็ได้กำหนดจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะประจำปี 2568 ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 กรกฎาคม 2568 ค่ะนะคะ ในวันที่ 10 กรกฎาคมเป็นวันอาสาฬหบูชาวันที่ 11 กรกฎาคมเป็นวันเข้าพรรษา
ครับ
นะคะแล้วก็โดยมีขบวนแห่นะคะเริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าอุทยานมังกรสวรรค์แล้วก็แห่ขบวนรถเทียนและขบวนศิลปวัฒนธรรมไปตามเส้นทางที่กำหนดค่ะนะคะไปยังเส้นทางของจากวัดป่าเลไลวรวิหารนะคะเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีแห่เทียนพรรษาให้คงอยู่สืบไปค่ะรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะโดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดนะคะจำนวนเงิน
ครับ
1,500,000 บาท
ครับ
นะคะ และก็เงินอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน 3,500,000 บาทนะคะแล้วก็สำหรับกำหนดการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 นะคะซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาค่ะรถเทียนพรรษาของจังหวัดนะคะและก็ทั้ง 10 อำเภอจะประจำจุดณ อุทยานมังกรสวรรค์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะจะมีการปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษาเดินไปตามเส้นทางที่กำหนดนะคะไปยังวัดป่าเลไลวรวิหารเวลา 18 นาฬิกาค่ะพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแสดงการร่ายรำพร้อมกันของทั้ง 10 อำเภอด้วยกันนะคะตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไปนะคะก็จะเป็นพิธีถวายเทียนพรรษาของจังหวัดและก็ของทั้ง 10 อำเภอนะคะแด่คณะสงฆ์ในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 อำเภอทุกอำเภอค่ะดำเนินการจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาในพื้นที่ตามความเหมาะสมค่ะ
ครับพิธี
นะคะ
ถวายเทียนพรรษาของจังหวัดทั้ง 10 อำเภอแด่คณะสงฆ์ในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับอำเภอทุกอำเภอก็จะดำเนินการจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาในพื้นที่ตามความเหมาะสมเรื่องการ ที่ 2สุพรรณบุรีเชิญชวนร่วมงานขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมพื้นบ้านชิมอาหารพื้นถิ่นอิ่มเพลงอิ่มท้องทำนองสุพรรณบุรีก็ถือว่าในการจัดงานของทุกๆปีในปีนี้ก็ถือว่าจัด
เป็นสีสันนะคะใช
สีสันมากเลยทีเดียวก็เปลี่ยนทิศทางแล้วคุณกัญญาพัฒน์ครับ
่นะคะ ค่ะ
เปลี่ยนทิศทางเมื่อก่อนก็จะไปที่ ถนนมาลัยแมนไปที่แยกแขวงการทางตอนนี้ก็เปลี่ยนทิศทางจากมังกรสวรรค์ไปที่วัดป่า
ค่ะ
นะครับก็เพื่อการลดการสัญจรนะครับการติดขัดการจราจรผู้ที่ได้เดินทางนะครับในถนน มาลัยแมนนั่นเองครับก็
ค่ะ
ให้เพื่อความสะดวกสบายผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเกิดความคล่องตัวเราก็เลยจัดงานไปที่ มังกรสวรรค์ไปที่วัดป่าเลไลในการจัดงานครั้งนี้ครับก็ขอเชิญชวนครับวันที่
ค่ะ ค่ะ
11 ใช่ไหมครับก็วันที่
ใช่ค่ะ
10 นั้นเป็นวันอาสาฬหบูชา
ใช่ค่ะ
และวันที่ 11 นั้นเป็นวันเข้าพรรษา
ค่ะแล้วก็พื้นที่ของ
อันนี้ก็
บริเวณวัดป่าเลไลวรวิหารเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างนะคะสามารถที่จะ
ครับ
เป็นพื้นที่ทั้งจอดรถแล้วก็ทั้ง จัดพื้นที่ที่เป็นกิจกรรมได้อย่างพอเหมาะพอควรเลยทีเดียวค่ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้ขยายไปด้านหลังได้ไปถึง
ใช่ค่ะบริเวณสวนกล้วย
อุทยาน ไปทางสวนกล้วยทางนั้นทางนู้นนะครับก็อยู่ด้านหลังนั้นก็รู้สึกว่ามีสถานที่จอดรถมีโดมไว้ต้อนรับมีการจัดงานต่างๆอยู่ที่นั่นเลยทีเดียวครับนี่กว้างขวางมากๆเหมาะสมแล้วที่จะจัดงานในระดับจังหวัดแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะในเรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องอะไรคะผู้ใหญ่
ครับ ก็ในเรื่องของโตโยต้าสานต่อโครงการโตโยต้า จูเนียร์ฟุตบอลคลินิก 2025 เดิน
เป็นเรื่องของการฟุตบอลใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับฟุตบอลครับก็เดินสาย
จูเนียร์นี่ก็แสดงว่าเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะ
ก็เล็กลงมาครับ ประมาณนี้ครับก็เดินสาย7จังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะ
เฟ้นหานักเตะเยาวชนก้าวสู่เวทีระดับโลกที่สเปน
อืม
ครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดสานต่อความมุ่งมั่นการพัฒนาเยาวชนไทยสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพจัดกิจกรรมโตโยต้าจูเนียร์ฟุตบอลคลินิก 2025 อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 12ไป
จัดมาแล้ว12ปีนะคะ
ครับ เป็นปีที่ 12 ครับปีนี้ครับภายใต้แนวคิดจุดประกายความฝันสู่ชัยชนะเน้นหา
ค่ะ
23 นักเตะเยาวชนไทย
ค่ะ
จาก 7 จังหวัดหลักทั่วประเทศเปิดรับสมัครเยาวชนอายุตั้งแต่ 8-13 ปีที่มีศักยภาพสูงสุดเข้าร่วมค่ายฝึกทักษะที่ประเทศสเปน
ค่ะ
พร้อมโอกาสลงแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติเซิร์ฟคัพทัวร์นาเมนต์และก็คัพทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับปีนี้โตโยต้ากำหนดจัดการแข่งขันคัดเลือกเยาวชนใน 7 จังหวัดหลักทั่วประเทศได้แก่ สุพรรณบุรีจัดไปแล้วเมื่อวานนี้วันที่ 7 นะครับมิถุนายนที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งต่อไปเป็นอีก6จังหวัดที่เหลือประกอบไปด้วย
ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนะคะณสนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะในวันที่
ครับ
21 มิถุนายน 2568 ค่ะ
ครับและไปที่ขอนแก่นสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ครับ
ค่ะไปทางใต้บ้างนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ค่ะ
เรายังอยู่ที่ใต้ครับสงขลาสนามจิรนครวันที่
ค่ะ
2 สิงหาคม 2568 ครับ
กลับขึ้นเหนือมาค่ะนะคะที่จังหวัดเชียงรายสนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมในวันที่
ครับ
16 สิงหาคม 2568 ค่ะ
เรามาใกล้ๆกับ
ภาคกลางนะคะค่ะค่ะ
กรุงเทพมหานครครับ ครับภาคกลางนนทบุรีครับสนามกีฬากลาง
ปริมณฑลค่ะ
จังหวัดนนทบุรีวันที่ 30 สิงหาคม 2568 ครับ
ค่ะ
เยาวชนไทยที่มีความใฝ่ฝันในเรื่องของนักฟุตบอลอาชีพสามารถรับสมัครเข้าร่วมคัดเลือกโตโยต้าจูเนียร์ฟุตบอลคลินิก 2025 ได้แล้ววันนี้โดยสามารถดูรายละเอียดจากการสมัครกิจกรรมทาง Facebook โตโย
ทาง Facebook Toyota Spirit of Football ค่ะ
ครับ ครับอันนี้ได้เลยทีเดียวก็สะดวกสบายครับตอนนี้ก็สามารถ
นะคะ ใช่ค่ะก็เชิญน้องๆหนูๆนะคะที่มีความสามารถมีทักษะในเรื่องของฟุตบอลและมีใจรักในเรื่องกีฬาฟุตบอลนะคะ
ใน ครับ
มาร่วม คัดเลือกแข่งขันนะคะเพื่อที่จะไป
ก็มีใจรักยังไม่พอต้องมีความใฝ่ฝันด้วยนะครับคุณกัญญาพัฒน์ต้องมีใฝ่ฝันว่าโตไปเราจะเข้าสู่ทีมชาติเข้าสู่นานาชาติอะไรประมาณนี้ต้องใฝ่ฝันถึงให้ไกลแล้วไปให้ถึง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องๆจะต้องเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยนะคะแล้วก็เราจะสามารถไปได้ถึงฝั่งฝันของเรานะคะถ้าเรามีระเบียบวินัยมีความขยันหมั่นเพียรนะคะแล้วก็มีความรักในกีฬาที่เราชอบค่ะ
ครับเนี่ยอันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านหนึ่งด้านไหนสาขาใดก็แล้วแต่เรื่องของการกีฬานี้อยู่ใน ระเบียบมีอยู่ในวินัยตามที่ครูฝึกแล้วก็ผู้ที่ฝึกสอนเราแนะนำเราทำอย่างไรเราควรจะทำตามแล้วเมื่อเราเก่งแล้วเราก็ไปต่อยอดในเรื่องของการเทคนิคต่างๆอันนี้ครับ
ใช่ค่ะมีพี่ๆหลายคนนะคะที่ถึงฝั่งฝันแล้วก็ไปเป็นครูให้กับรุ่นต่อๆไปนะคะน้องๆก็ดูเป็นเยี่ยงอย่างนะคะสามารถสืบสานฝันตามพี่ๆกันไปได้ค่ะนะคะ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าในที่บ้านไผ่ขวางนี้ก็เขามีความใฝ่ฝันตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ไปแล้วครับเทรนเนอร์เป็นครูฝึกไปแล้วก็
ค่ะ
ขึ้นสูงสุดเพราะว่าเขาเป็นนักเตะมาหลาย
ตั้งแต่อาชีพแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับหลายปีแล้วตอนนี้อยู่เบื้องหลังแล้วอยู่เบื้องหลังเพราะว่า
ค่ะเทรนเนอร์แล้วนะคะ
ครับเป็นผู้ที่มีอายุมากขึ้น
เป็นสตาฟแล้วนะคะ
ประมาณนี้แหละครับก็คือฝึกสอนน้องๆกับอันนี้นั่นคือความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านในเรื่องของการกีฬาเรื่องของการฟุตบอลต่างๆนี้เป็น
ใช่ค่ะ
เป็นคือให้เรานั้นมีระเบียบวินัยให้เรานั้นอยู่ในหลักเกณฑ์ของการดำเนินชีวิตในการฝึกสอนในการ สอนแล้วเราก็มันเพียรในเรื่องของการฝึกซ้อมให้มากๆเราก็จะได้เก่งไปด้วยครับอันนี้
ค่ะ ค่ะความภาคภูมิใจของเรานะคะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเรานะคะมีสถานศึกษานะคะที่ผลิตน้องๆให้เป็นนักกีฬานะคะได้ดำเนินการตามความใฝ่ฝันนะคะเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่
ครับ ครับ
ทำให้เรา มองในสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมของเราเนี่ยนะคะเข้ามาอยู่ใกล้ๆมือเราแล้วอยู่ที่เราจะคว้าไว้หรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ
ครับ ผู้ที่สนับสนุนก็คือโตโยต้านี่ก็เป็นการสานต่อโครงการนี้ให้น้องๆที่มีความรักมีความสามารถแล้วก็มีใจรักมีความใฝ่ฝันในเรื่องของการฟุตบอลก็ขอเชิญชวนตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาถึงเรื่องที่3นะคะเป็นเรื่องของข่าวดีของเกษตรกรมือใหม่ค่ะนะคะร่วมอบรมพร้อมฝึกปฏิบัติจริงกับสำนักงานเกษตรกรเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนะคะ
ครับ ครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเรียนรู้และก็ฝึกปฏิบัติจริงในเรื่องของการวินิจฉัยโรคแมลงศัตรูพืชค่ะนะคะการใช้สารชีวพันธุ์สารเคมีควบคุมศัตรูพืชนะคะการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานการจัดการดินและการผสมนะคะการผสมของผู้ใช้เองนะคะแล้วก็
ครับ
ผู้ที่สนใจสามารถที่จะสมัครได้นะคะโดยรับจำนวนจำกัดนะคะ15ท่านเท่านั้นนะคะโดยลงทะเบียนได้ทาง QR Code หน้าเพจ Facebook กลุ่มรัก ษาเขาเรียกว่ารักขาพืช
ครับ
นะคะรักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนะคะฝึกปฏิบัติจริงณแปลงเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่19มิถุนายน2568เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ การแต่งกายก็คือเสื้อแขนยาวนะคะพร้อมหมวกแล้วก็ถุงมือนะคะทำให้เราทำมัดทำแมงนะคะคนเกษตรก็จะมักส่วนใหญ่ก็จะใส่เสื้อสีคล้ำๆใช่ไหมคะสีน้ำเงินสีขาวใช่ไหมคะ
ครับก็จะเป็นสีน้ำเงินบ้าง สีดำอะไรประมาณนี้
ใช่ถุงมือรองเท้าบูทใช่ไหมคะแล้วก็หมวก
ครับ ครับ คุมหน้าเนี่ย
เขาเรียกหมวกใช่ค่ะ
คุมหน้าเหลือ
หรือไม่ก็หมวก
เห็นแต่ลูกตาอย่างเดียวครับผมเห็นแล้วเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีแสง UV นี่ไปที่แขนเราเนี่ยแล้วก็ถุงมืออันนี้มีความสำคัญมากๆถ้าเกิดว่าเราอยู่กลางแจ้งไม่มีเสื้อแขนยาวหรือว่าไม่มีถุงมือแสบที่ผิวหนังเราเลยทีเดียวครับอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมนำตัวอย่างพืชที่เป็นโรคมาด้วยนะคะ
ครับอันนี้เราก็จะได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการวินิจฉัยโรค
ใช่ค่ะ
แมลงศัตรูพืชหรือว่าในเรื่องของการใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆสารเคมีควบคุมศัตรูพืชอะไรเราก็จะได้เรียนรู้ไปให้ถูกต้องตามหลักวิชาการก็จะได้เรียนรู้เพื่อ
ค่ะ
เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็จะไปดำเนินการในการใช้เองที่บ้านเลยทีเดียวครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเรามาที่ข่าวสารในเรื่องของสุพรรณบุรีพร้อมเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเดย์สุพรรณบุรี 2025 13-14 มิถุนายน 2568 ครับ
ค่ะ
คุณกัญญาพัฒน์ครับ
ค่ะเขาบอกว่าโอลิมปิกเดย์นะคะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันโอลิมปิกสากลค่ะหรือวาระสถาปนาของคณะกรรมการโอลิมปิกระหว่างประเทศนะคะในทุกวันที่ 23 มิถุนายนของทุกปีค่ะซึ่งจัดโดยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะเพื่อส่งเสริมและก็กระตุ้นให้ผู้คนทุกเพศทุกวัยค่ะได้หันมารักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกายค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่าในปีนี้จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับเกียรติจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ดำเนินการจัดกิจกรรมโอลิมปิกเดย์สุพรรณบุรี 2025 ในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีถือเป็นโอกาสอันดีที่มีความที่ทั่วโลกให้ความรู้จักจังหวัดสุพรรณบุรีกันมากขึ้น
ค่ะด้านดร.สุวรรณาศิลปอาชานะคะรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากิจกรรมโอลิมปิกเดย์สุพรรณบุรี 2025 ในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 นะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาค่ะนะคะเปิดให้ผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งจากทั่วประเทศ ทั้ง 7,000 คนนะคะได้รับเสื้อและกระเบอร์วิ่งพร้อมร่วมกิจกรรมกีฬาสร้างแรงบันดาลใจนะคะอุดหนุนร้านค้าโอลิมปิกเดย์แฟร์
ครับ
2025 นะคะชมการแสดงทางวัฒนธรรมการแสดงทางศิลปินน็อตทอยและกันนภัทรนะคะส่วนในวันที่ 14 มิถุนายนเวลา 4 นาฬิกานะคะ
ครับ
พิธีเปิดกิจกรรมเวลา 5 นาฬิกาและก็เริ่มปล่อยตัวกิจกรรมวิ่งโอลิมปิกเดย์มินิมาราธอน 12.5 กิโลเมตรจากนั้นเวลา
ครับ
5:30 น.จะปล่อยตัวกิจกรรมวิ่งโอลิมปิกเดย์ fun run 5.8 กิโลเมตรค่ะโดยผลการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะถูกนำเสนอเพื่อให้ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพการแข่งขันยูธโอลิมปิกหรือโอลิมปิกเยาวชนด้วยค่ะ
ครับทางด้านนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรียืนยันความต้องพร้อมในเรื่องการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้และขอให้ พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยไมตรีจิตที่ดีซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะได้นำมีส่วนร่วมในแนวคิดสำคัญโดยใช้พลังของกีฬาเชื่อมโยงผู้คนพร้อมสื่อถึงจิตวิญญาณโอลิมปิก ผสมผสานจุดเด่นของจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีจุดเช็คอินประวัติศาสตร์โอลิมปิก วิ่งผ่านแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีจุดสตาร์ทสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีวัดป่าเลไลวรวิหารประตูเมืองสุพรรณบุรีอุทยานมังกรสวรรค์หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสและหอคอยบรรหารแจ่มใส อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหน้าวัดเชนวาสและกลับที่เส้นชัยสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีเชื่อมโยงกับจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีเครือข่ายสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกนำเสนอการเดินทางของการกีฬาบนเส้นทางแห่งความสุขภายใต้แนวคิดเป้าหมายของการวิ่งที่ไม่ได้อยู่ที่เส้นชัย อยู่ที่การมีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยครับอันนี้ก็
และก็การรวมพลัง
ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวการมีพลังที่มากๆแล้วก็การรวมใจรวมพลังในงานนี้ก็ทุกท่านมีส่วนร่วมนะครับในการซึ่งจะได้สมัครไปแล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียม
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วได้ข่าวว่าโอ้โห เต็มเร็วมากเลยค่ะ
ครับ
นะคะแบบมีคนสนใจวิ่งออกกำลังกายการมีส่วนร่วมในครั้งนี้มากเลยนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เราพูดไปถึงเรื่องการวิ่งนะคะเรื่องการออกกำลังกายเรื่องสุขภาพไปแล้วตอนนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของ การบริจาคโลหิตนะคะเป็นเรื่องของการกุศลกันบ้างนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าในเรื่องของการบริจาคโลหิตทำให้จิตใจเรามีแต่ความสุขเราเป็นผู้ให้แล้วก็เลือดที่ให้ภายใน3 เดือนครั้งนี้ก็จะสร้างเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาให้เราแข็งแรงต่อไปและเลือดนั้นก็ไปใช้ในผู้ที่ขาดแคลนเลือดในขณะนั้นก็ไปอยู่ในธนาคารเลือดนั่นเองจากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาบอกว่า
จากที่ใดบ้างครับ
เชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตกับหน่วยรับบริจาคโลหิตของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะคะวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้นะคะก็เวลา
ครับครับ
8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะณเทศบาลตำบลโพพระยาค่ะ
ครับวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาณบริษัทเอกชัยสารีสุพรรณบุรีครับ
วันพฤหัสที่ 12 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะณที่ว่าการอำเภอหนองหญ้าไซค่ะ
วันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 12 นาฬิกา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสาราขาวครับ
วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 นะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ ณ บริษัทไทยฟู้ดอาหารสัตว์จำกัดค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 12 นาฬิกา ณ ที่ว่าการอำเภอศรีประจันครับ
ค่ะ ในวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนมะสังค่ะ
วันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 12 นาฬิกา ณ ปตท.หลักเมืองครับ
ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 นะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนโพทองค่ะ
และวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 12 นาฬิกา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทับตีเหล็กครับ
ค่ะทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกตามวันเวลาที่บอกไปนะคะ ก็สามารถที่จะหาวันเวลาที่สะดวกนะคะ ไปร่วมบริจาคโลหิตกันได้ ที่ศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะ บริเวณทางเชื่อมอาคารอำนวยการและอาคารอุบัติเหตุชั้น 1นะคะ ใกล้กับห้องเอ็กซเรย์ค่ะเปิดรับบริจาคโลหิตทุกวันนะคะ วันราชการเปิดให้บริการเนี่ยเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะในวันหยุดราชการนะคะ
ครับ
เปิดให้บริการเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะและปิดรับลงทะเบียนก่อนเวลาปิดทำการ
ครับ
30 นาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คสภาพร่างกายตัวเองให้พร้อม มั่นใจว่าไม่ป่วยเป็นหวัดหรือ
ไม่อยู่ระหว่าง
อยู่ระหว่างค่ะหรืออยู่ระหว่างการรับประทานยารักษาโรคเนี่ยสำคัญนะคะ
ครับ อันนี้สำคัญครับ ครับ
ส่วนใครที่มีโรคประจำตัว แต่ทานยาแล้วคุมอาหารได้ ก็ลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ห้องรับบริจาคโลหิตดูนะคะ ว่าบริจาคได้หรือเปล่านะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะในเวลานอนปกติคืนวันที่จะไปบริจาคโลหิต
ครับ
ทานอาหารประจำมื้อหลีกเลี่ยงอาหารมัน 6 ชั่วโมงก่อนไปบริจาคโลหิตนะคะ งดสูบบุหรี่ 1 ชั่วโมง ทั้งก่อนและหลังบริจาคเพื่อให้ปอดฟอกโลหิตได้ดี ดื่มน้ำ 3-4 แก้วก่อนบริจาคโลหิตนะคะ เพื่อลดอาการเป็นลมนะคะ จังหวัดเรามีความต้องการโลหิตจำนวนมากนะคะ และทุกวันใครที่พร้อมก็อย่าลืมไปบริจาคกันอย่างสม่ำเสมอ ด้วยดีนะคะ <laughs> ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มีจิตใจเป็นกุศล
ครับ
ที่ไปร่วมบริจาคโลหิตนะคะ
ครับเรามาที่เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชด้วยกันครับ
ค่ะ
ครับโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ครับ
ค่ะ
ตามฤดูกาล 2568 ฟรีป้องกันและลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงและภาวะแทรกซ้อนสำหรับกลุ่มเสี่ยงในเขตอำเภอเมืองสุพรรณบุรีได้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคได้แก่ปอดอุดตัน
ปอดอุดกั้นเรื้อรังค่ะ
อุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายเบาหวานและมะเร็ง
ค่ะ
ที่ได้รับเคมีบำบัด
ที่กำลังได้รับเคมีบำบัดค่ะ
ครับ ครับเด็กอายุประมาณสัก6เดือนถึงอายุ2ปี11เดือน29วัน
ค่ะ
หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์4เดือนขึ้นไปผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยโรคธาลัส
ทาลัสซีเมียค่ะ
ซีเมียและภูมิคุ้มกันบกพร่องนั่นเองครับรวมถึงผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
HIV ที่มีอาการโรคอ้วนที่มีน้ำหนัก100กิโลกรัมขึ้นไปหรือว่าดัชนีมวลกายนะครับมากกว่า23กิโลกรัมต่อตารางเมตรเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนสูติบัตรสำหรับเด็กให้บริการตั้งแต่เวลา
ค่ะ
วันที่ 13 ถึง 27 มิถุนายน 2568 ในวันพุธและวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีจุดบริการฉีดวัคซีนชั้น 1 อาคารผู้ป่วยนอกและศูนย์วินิจฉัยรักษาผ่าตัดหัวใจครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนครับผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดยาในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ครับผมเองก็ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะก็
ฉีดเรียบร้อย
<laughs> ลงทะเบียนไปแล้วแต่วัคซีนหมดนะคะก็รอโอกาสต่อๆไปค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ว่าอยู่ตามขั้นตอนก็ตอนแรกตอนที่งานแพทย์อาสาเนี่ย
เป็นการป้องกัน ครับ
มีผู้ให้ความสนใจนะคะไปร่วมรับความรู้ไป
ครับ
ใช้บริการนะคะต่างๆแล้วก็มีแพทย์จากทั่วทุกสารทิศนะคะที่
ครับ
เป็นจิตอาสามาให้บริการมาตรวจโรคที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเราค่ะนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นในเรื่องของการให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะที่อยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุ
ครับ อันนี้
65 ปีขึ้นไปผู้ป่วย
ครับ
NCDs นะคะหรือผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะแล้วก็ในเด็กนะคะในหญิงตั้งครรภ์ในผู้พิการทางสมองอะไรพวกนี้ค่ะก็เชิญทุกท่านนะคะหรือญาติผู้ป่วยที่รับทราบนะคะก็
ครับ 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 ครับ
นำ คนของเราไปรับ วัคซีนนะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์ในเรื่องของการเป็นภูมิคุ้มกัน
ครับเพราะว่าตอนนี้คุณกัญญาพัฒน์ครับ
ให้เรานั่นเองค่ะ ค่ะ
ไปในงานคนที่มีรวมกันมากๆนี้เดี๋ยวนี้เห็นสวมแมสกันมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของ โควิด -19 นั้นหวนกลับมาอีกแล้ว นะครับแต่ว่าในรูปแบบไม่รุนแรงนักเราที่จะรักษาได้คุณหมอแนะนำให้ทานยา
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของพาราไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคอแห้งก็จิบยาแก้ไอหรือว่าอมยาแก้ไอได้นะเพราะว่าโรคนี้เกี่ยวกับเรื่องคอแห้ง
ใช่ค่ะ ค่ะทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะคะที่ถึงจะหวนกลับมานะคะของโควิด -19 แต่ไม่เกิดอาการรุนแรง
ใช่ครับ
ในพื้นที่เนี่ยก็เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันจากการได้รับวัคซีนโควิด
ครับ
ใช่ไหมคะกัน
ครับ
แทบจะทั่วหน้าเลยนะคะ
ทั่วหน้าครับเพราะว่า
ที่ไม่ทั่วหน้านี่ก็คือสำหรับผู้ที่ไม่ประสงค์ฉีดนั่นเองนะคะมีนะคะยังมีนะคะผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนเลยแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะก็คือ
ครับ ครับไม่ได้ออกไปไหนอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปในที่ร่วมงานไปร่วมสังสรรค์ไปร่วมกิจกรรมไปร่วมกับคนที่มีจำนวนมากๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสี่ยงก็ต้องฉีดครับผมเองก็ฉีดมา3เข็ม
ใช่ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ค่ะที่สำคัญนะคะควรจะล้างมือให้สะอาดนะคะด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่นะคะแล้วก็สวมแมสนะคะก็ยังไงซะเนี่ยนะคะไปโรงพยาบาลเนี่ยทุกคนต้องสวมแมสแล้วก็ไปในที่ที่มีกลุ่มคนมากๆนะมีการไอมีจามอะไรเนี่ยค่ะต้องมาระมัดระวัง
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของสุขภาพตัวเองนะคะก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ
ครับตอนนี้ยัง ครับอันนี้ยังมีกลับมาอีกแล้วครับก็ควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารร่วมกันแบบนี้ใช้สิ่งของร่วมกันอันนี้ก็ต้องขอนะครับในเรื่องของ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ทำกิจกรรมร่วมกัน
ยังต้องกินร้อนช้อนกลางอยู่นะคะใช
ใช่ครับตอนนี้
่
ต้องแยกภาชนะนะครับอันนี้
ใช่ค่ะ
ก็ผมก็เป็นนิสัยครับอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็จะใช้น้ำดื่มนี่เป็นขวดๆเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแก้วแล้วเป็นขวดขนาดกลางๆ
ค่ะ เราก็ฝึกปฏิบัติให้เป็นนิสัยนะคะก็มันก็สุขภาพที่ดีก็เกิดขึ้นที่ตัวเราเองค่ะถ้าเราปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะโรคภัยไข้เจ็บคง
ครับ ครับ
ไม่สามารถมาเบียดเบียนเราได้
ครับช่วงนี้มันอยู่ในช่วงฤดูฝนนี้ก็โรคที่น่าเป็นห่วงก็คือโรค
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องไข้หวัด
ค่ะ
โรคเกี่ยวกับเรื่องของ ยุงลายประมาณนี้ครับ
ใช่แล้วก็อากาศร้อนๆหนาวๆอย่างเงี้ยนะคะ สำคัญเลยนะคะใช่
สำคัญมากๆเลยทีเดียวครับเพราะว่า
ในเรื่องสุขภาพ
สุขภาพร่างกายเราต้องถ้าเกิดว่ามีอาการที่ไม่สู้ดีก็ทานยานะครับพาราไปก่อนอะไรประมาณนี้เบื้องต้นในการดูแลสุขภาพต้องมาก่อนเด็กๆหนูๆน้องๆก็สำคัญครับอยู่ในมุมมืดยุงลายมากัดเราไม่รู้สึกตัวเลยจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเกี่ยวกับยุงลายนี่ทำให้ผู้เสียชีวิตนะครับ ถึงแม้ว่าจะอายุ ไม่มากนะครับ เหมือนนางเอกลิเก เหมือนที่ผ่านมา
น้องวิรดา
ครับก็
วงเทวันนะคะเนี่ย
ครับอันนี้ก็น่าเสียใจจริงๆเพราะเขามีสุขภาพที่แข็งแรงแต่ว่าเขาทำงานพักกลางคืนแล้วก็ยุงกัดตอนไหนแล้วก็ไม่รู้
ค่ะ
ก็ตรวจแล้วไม่เจอครับโรคไข้เลือดออกนี้น่าเป็นห่วงครับต้องถ้าเกิดว่าเป็นไข้ และทานยาแล้วไม่หายประมาณสัก 2-3 วันคุณหมอว่า
ต้องรีบไปหาหมอนะคะใช่ค่ะ
ไปหาหมอจะได้วินิจฉัยครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับ